วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire กันคือห่างหายจากการเล่น Free Fire นะคะ แล้วก็ห่างหายจากการลงคลิปมันนานหลาย เดือนเลยนะทุกคน ถ้าลงคลิปก็จะเป็นแบบคลิปเก่าๆอ่ะทุกคน วันนี้เราจะไม่เล่นโหมดทะเลทรายกันนะคะสี่สี่โหมดทะเลทราย ไม่เพราะเราไม่อยากเล่นแรงนะคะเดี๋ยวแรงลดนะคะ เพราะว่าแบบเพื่อเราเล่นแบบกากๆไม่ใช่ดิเล่นแบบกากๆทุกคนเดี๋ยวแรงเราจะลดนะทุกคน เพราะว่านี่มันคือตอนคืนด้วยนะทุกคน แล้วก็แบบมันเฉิดเจอคนตึงๆๆนะคะทุกคน <laughs> เผื่อเจอตึงนะทุกคน มาเลือกปืนกันเลยค่ะ ก็จะใช้ก๊อฟสิบแปดนะทุกคน เดี๋ยวไปตอนที่อันนี้มันเสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วมาแล้วนะคะ มาเร็วทุกคน เราก็จะขึ้นตรงปราสาทใช่ไหมทุกคนเขาเรียกว่าปราสาทใช่ปะ น่าจะใช่ ถามเองตอบเอง <laughs> เราตกใจนึกว่าคน เพื่อนนี่นะ หนูตกใจเลยทุกคน ไม่ต้องพูดหนูอะไรเนี่ย อยู่ตรงไหน โอ้โหสองตัว โอ้โหมันลูดปลูสเลยทุกคนเรายิงไม่โดนเลยทุกคน เสียใจจัง เดี๋ยววาร์ปไปตอนที่แบบ อันนี้จบแล้วนะทุกคน วาร์ปมาตอนนี้แล้วนะทุกคนคือแบบ ฉันเหมือนกับคนที่ไม่ได้อะไร เล่นอย่างก่อนเลยฉัน ทุกคน มาเราจะดูกันนะคะว่ามันเป็น เราจะเคลื่อนบนเรือนี้นะคะทุกคน ก็คือแบบไม่ได้เล่นแบบทะเลทรายคือนานมากนั้นหลายเดือนมากเลยทุกคนเพราะว่า ไม่เดือนสิ ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เราจะตายหรือเปล่า ล้มไปดิครับ ตายไป มันไม่อยู่ตรงเรือตรงนั้นเลย ล้มไปดิ อุ้ยหลังก็มา อุ้ยตายเลยทีนี้จมน้ำนะทุกคน ฟินนี่จมน้ำนะทุกคนเดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่แบบ เกมจบไปตาที่สองแล้วนะคะ โอเคค่ะว้ามาตอนนี้แล้วนะทุกคน คือฝีมือเราอาจจะแบบกากมากเลยทุกคน เพราะเราแบบ เล่นไม่ตึงนะทุกคน ขอโทษทีนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ แล้วขอจะไม่เล่นไม่ตึงนะทุกคน คืออย่ามาว่าเรากันนะคะ แต่มันก็แบบ พอสมควรกว่าตอนนั้นนะคะ ถ้าแบบ ตอนนั้นนะคะ เล่น Free Fire ครั้งแรกคือแบบ ฉันแบบเล่นกากมากจ้า เล่นอย่างกากเลยทุกคน ไม่ใช่ เอ็น เค บากรฟ้านะทุกคน เราเห็นมีสีฟ้าค่ะ ฉันเรียกพี่ลำบากนะฉันไม่เข้าใจ อุ๊ยเจ็บเจ็บโอ้โห อันนี้แบบ หนีแล้วหนีก่อน คือเราจะตายแล้วนะคะ โอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปวับไปตอนนั้นนะคะทุกคน โอเคค่ะมาวับตอนนี้แล้วนะทุกคน คือไม่รู้เราจะแพ้หรือเปล่าแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เล่นในแรง เพื่อความสนุกนะทุกคนอย่าดราม่านะคะว่าพี่เล่นไม่เก่งโอ้ยอย่าดราม่านะทุกคน เราก็เล่นไม่เก่งจริงแต่ก็คืออย่าดราม่านะคะเพราะว่าเราแบบ ไม่อยากมีดราม่าทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเรา อ้อมไปตรงนี้ดีกว่า อุ๊ยรู้สึกว่าเพื่อนจะตายแล้วเนี่ย ชุบไม่ได้เพื่อนเราชุบไม่ได้ มันตรงไหนอ่ะ อุ้ยไม่โดนเลย ไม่เหมือน เอ เค เลย จะไปเหมือนได้ไงไม่ใช่ปืนเดียวกันเนาะ ไม่เป็นไร พูดแล้วแบบ วิวิ เจ็บนะเนี่ยเจ็บ เราจะตายแล้วทุกคน วิวิ ตรงไหนอ่ะอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคือเราแพ้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เรามาดูให้จบกันเลยค่ะ ดูจบเลยนะทุกคนจะได้แบบ คลิปยาวๆหน่อยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะดูดูดูกดใจให้เขาด้วยนะทุกคน อันนี้เราสุ่มนะคะ ดูกันเลยค่ะมาดูกันเลยว่าจะได้ ยิงได้ไหมจะเพื่อนจะได้ยิงไหม ก็เลยคิวได้ตั้งหนึ่งคิวนะทุกคนน้อยมาก มันคิวได้ตั้งหกคิวทุกคนคนแบบตายไปแล้วอะ เหลือหนึ่งคนเพื่อนสู้ๆเป็นโคโน่อุ้ย วิเพื่อนนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน บ๊ายบาย ยังไม่บายบาย เซ เนี่ยโคโลคิวได้หนึ่งตัวแล้วค่ะแพ้ <gasps> ไม่ใช่แรงนะทุกคนไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่ถ้าเป็นแรงคือแบบซีเรียสมาก อะไรอ่ะเดี๋ยวเราดูค่ะ ลืมไปว่ามีกิจกรรมใหม่ยังไม่ได้รีวิวเลยเป็นกิจกรรมวันอาทิตย์ที่สามสิบ พฤษภานี้เวลาสองทุ่ม จะได้ท่าเต้นนะคะเป็น ท่ากังฟูนะทุกคนแล้วก็จะเป็นท่า เข้าชาร์จทุกคนเรามีแล้วแล้วก็เป็น เอ็ม พี เจ็ดเก้า นะคะเป็นแบบนี้ทุกคน skin แบบนี้แล้วก็เป็น เอ็ม พี สี่สิบ skin แบบนี้นะคะไม่เอาหรอกค่ะ skin ไอวอลกำแพงมามังกรทองนะทุกคนแล้วก็ ไอวอลอะไรไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะทุกคน แล้วก็เป็นไอวอล พลิงมังกรอะไรเนี่ยแหละทุกคน แล้วก็จะเป็นวันที่อาทิตย์อันนี้นะคะเป็นตัวละครนะคะตัวละคร นะทุกคน กับตัวละครแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะเพราะยังไม่ทำ กิจกรรมนี้เขามีแบบนี้นะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกด ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องฟินนี่ด้วยแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่จะได้มาก่อนนะคะนะคะบ๊ายบาย